สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ฝึกอังกฤษทุกวัน Podcast กดติดตามไว้ จะได้ไม่พลาดฝึกประโยคภาษาอังกฤษไปด้วยกันทุกวัน
วันนี้เรามาเรียนรู้วลีสำคัญที่ใช้บ่อยมากในชีวิตประจำวัน โดยเฉพาะเวลาที่เราต้องการปกป้องตัวเอง หรือแสดงความไม่พอใจ เมื่อมีคนมาแตะต้องเราโดยที่เราไม่ต้องการ วลีนั้นก็คือ
Hands off me.
คำอธิบายและการใช้งาน
Hands off me.
แปลตรงตัวว่า เอามือออกจากฉัน หรือ อย่าแตะต้องฉัน ค่ะ วลีนี้เป็นคำสั่งที่ใช้เมื่อเราต้องการให้คนอื่น หยุดแตะต้องตัวเราทันที เป็นการแสดงออกที่ตรงไปตรงมาและแข็งกร้าว บอกอีกฝ่ายให้รู้ว่าเราไม่ยินยอมให้สัมผัสร่างกายเรา วลีนี้มักใช้ในสถานการณ์ที่เราโกรธ รู้สึกถูกรุกราน หรือต้องการปกป้องพื้นที่ส่วนตัวของเราค่ะ
มาดูตัวอย่างการใช้กันเลยดีกว่า ตัวอย่างที่ 1 สถานการณ์ในที่สาธารณะ สมมุติว่าคุณอยู่ในรถไฟฟ้าที่แน่นมาก แล้วมีคนแปลกหน้าพยายามแตะต้องคุณในทางที่ไม่เหมาะสม คุณสามารถพูดได้ว่า
Hands off me. Don't touch me like that.
แปลว่า เอามือออกจากฉัน อย่าแตะต้องฉันแบบนั้น นี่เป็นการตอบสนองที่เหมาะสมและจำเป็น เมื่อคุณรู้สึกไม่ปลอดภัย หรือถูกล่วงล้ำค่ะ
ตัวอย่างที่ 2 สถานการณ์ทะเลาะกับเพื่อน
หรือบางทีเราอาจจะทะเลาะกับเพื่อนหรือพี่น้อง แล้วอีกฝ่ายพยายามจับหรือดึงเราไป เราก็สามารถพูดได้ว่า
Hands off me. I'm serious.
แปลว่า เอามือออกจากฉัน ฉันพูดจริงนะ หรือ ฉันเอาจริงนะ การเพิ่มประโยค I'm serious ช่วยเน้นย้ำว่าเราไม่ได้ล้อเล่น และต้องการให้อีกฝ่ายหยุดทันทีค่ะ
ตัวอย่างที่ 3 สถานการณ์ที่มีอันตราย
หรือในสถานการณ์ที่เราถูกคุกคาม เช่น มีคนพยายามจับเราไว้ หรือลากเราไปที่ไหนสักแห่ง เราควรตะโกนดัง ๆ ว่า
Hands off me. Leave me alone.
แปลว่า เอามือออกจากฉัน ปล่อยฉันไว้คนเดียว หรือ ปล่อยฉันไปนะ นี่เป็นวิธีที่ชัดเจนในการปฏิเสธการสัมผัสที่ไม่พึงประสงค์ และขอความช่วยเหลือจากคนรอบข้างค่ะ
เรื่องเล่าน่าสนใจ ตอนนี้เรามาฟังเรื่องเล่าสั้นๆ ที่แสดงให้เห็นว่า hands off me ถูกใช้ในสถานการณ์จริงอย่างไรกันค่ะ มายาเป็นนักเรียนมัธยมปลายที่กำลังเดินกลับบ้านจากโรงเรียนตามลำพัง เธอเดินผ่านสวนสาธารณะเล็กๆ ที่มักจะมีคนเดินออกกำลังกายอยู่เสมอ แต่วันนี้สวนดูเงียบกว่าปกติ ขณะที่มายากำลังเดินอยู่ เธอสังเกตเห็นชายคนหนึ่งเดินตามมาจากด้านหลัง ตอนแรกเธอไม่ได้คิดอะไร แต่พอชายคนนั้นเดินเข้ามาใกล้มากขึ้น และพยายามจะคว้าแขนของเธอ มายารู้สึกตกใจและกลัวทันที
Hey, where are you going? Let me walk with you.
แปลว่า
เฮ้ คุณกำลังจะไปไหน ให้ฉันเดินไปด้วยคุณนะ หรือขอฉันเดินไปกับคุณนะ
ชายคนนั้นพูด พร้อมกับพยายามจับแขนมายาอีกครั้ง มายาดึงตัวเองออกห่างและตะโกนดัง ๆ ว่า
Hands off me! Don't touch me!
แปลว่า เอามือออกจากฉัน อย่าแตะต้องฉัน
เสียงของเธอดังจนคู่รักคู่หนึ่งที่อยู่ใกล้ๆ หันมามองทันที
พวกเขารีบเดินเข้ามาดูว่าเกิดอะไรขึ้น
Is everything okay here?
แปลว่า ทุกอย่างเรียบร้อยดีไหมครับ ผู้ชายคนหนึ่งในคู่รักถาม ชายแปลกหน้าถอยออกไปทันทีเมื่อเห็นว่ามีคนอื่นเข้ามา เขาพูดว่า
Just trying to be friendly.
แปลว่า แค่พยายามจะเป็นมิตรเท่านั้นเอง แล้วรีบเดินจากไป มายาหายใจออกมาด้วยความโล่งใจ และขอบคุณคู่รักที่ช่วยเหลือเธอ พวกเขาเดินส่งเธอไปจนถึงปากทางออกของสวน เพื่อให้แน่ใจว่าเธอปลอดภัย ผู้หญิงในคู่รักบอกกับมายาว่า
You did the right thing by speaking up loudly. Don't ever hesitate to say, "Hands off me," when someone makes you uncomfortable.
แปลว่า เธอทำถูกแล้วที่พูดออกมาดังๆ อย่าลังเลที่จะพูดว่า เอามือออกจากฉัน เมื่อมีคนทำให้เธอรู้สึกไม่สบายใจ
สรุปนะคะ วลี hands off me หมายถึง เอามือออกจากฉัน เป็นวลีที่ใช้เมื่อเราต้องการให้คนอื่น หยุดแตะต้องเราทันที ไม่ว่าจะเป็นในสถานการณ์ที่ไม่สบายใจ มีอันตราย หรือถูกล่วงล้ำพื้นที่ส่วนตัว อย่าลืมว่าการพูดออกมาดัง ๆ และชัดเจน เป็นสิทธิของเราที่จะปกป้องตัวเอง และ hands off me เป็นวลีที่ทรงพลังที่สุดวลีหนึ่งที่คุณควรจดจำไว้ค่ะ อย่าลืมกดติดตามฝึกอังกฤษทุกวันเพื่อไม่พลาดตอนใหม่ๆ และขอบคุณที่รับฟังฝึกอังกฤษทุกวัน Podcast ที่จะช่วยให้คุณเรียนรู้ภาษาอังกฤษ ผ่านสำนวนและประโยคที่ใช้ได้จริงในชีวิตประจำวันค่ะ แล้วพบกันใหม่ตอนหน้านะคะ สวัสดีค่ะ